สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ของคุณครูสุธาทิพย์ภูกองชนะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสภาพแวดล้อมในอดีตกับปัจจุบันค่ะเรื่องสภาพแวดล้อมในอดีตกับปัจจุบันสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ก็จะเป็นจุดประสงค์อันเดียวกัน คือเมื่อเรียนเรื่องนี้จบไปแล้ว นักเรียนสามารถอธิบายสภาพแวดล้อมในชุมชนของตนเองได้ และเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมในชุมชนจากอดีตถึงปัจจุบันได้นะคะคำว่าวิถีชีวิตของคนในอดีตกับปัจจุบัน นักเรียนทราบไหมคะว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ลองคิดค่ะ วิถีชีวิตของคนในอดีตกับปัจจุบันต่างกันอย่างไร นักเรียนคิดตามก่อนนะคะมาดูคำว่าอดีต คำนี้อ่านว่าอดีตนะคะนักเรียน อดีตหมายถึงเวลาที่ล่วงแล้วหรือผ่านมาแล้ว ส่วนคำว่าปัจจุบัน คำนี้อ่านว่าปัจจุบันนะคะนักเรียน ปัจจุบันหมายถึงเวลาเดี๋ยวนี้ ทันทีทันใดไม่ใช่อดีตและไม่ใช่อนาคต เราเรียกว่าปัจจุบัน มาดูการดำเนินชีวิตเปรียบเทียบให้เห็นระหว่างอดีตกับปัจจุบันค่ะนักเรียน ดูในภาพนะคะ ภาพทางซ้ายมือตัวหนังสือสีขาวบนพื้นสีแดงนี้ เรียกว่าอดีต ส่วนภาพทางขวามือตัวหนังสือสีดำพื้นสีเหลืองนี้เป็นภาพปัจจุบันนะคะ ในอดีตบ้านเรือนของคนในอดีตนักเรียนจะเห็นว่าสร้างด้วยไม้ใช่ไหมลูก สร้างด้วยไม้แล้วก็สร้างอยู่ใกล้แม่น้ำใช่ไหมคะมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันทีนี้ ปัจจุบันบ้านเรือนสร้างด้วยปูนด้วยอิฐ เป็นตึกรามบ้านช่องที่สูงใหญ่ใช่ไหมคะ ในอดีต การเดินทางไปมาหาสู่กันจะใช้เรือ ส่วนปัจจุบันใช้รถยนต์ หรือรถไฟฟ้าใช่ไหมคะนักเรียน ในอดีตแม่น้ำลำคลอง ใสสะอาดใช่ไหมลูก ดูในภาพค่ะ ดูตามภาพค่ะ มีคนพายเรือเห็นไหมคะ น้ำจะใสสะอาดใช่ไหมคะในอดีต แต่ส่วนปัจจุบันในแม่น้ำเป็นยังไงลูก เห็นขยะเต็มไปหมด แม่น้ำสกปรกเต็มไปหมดใช่ไหมลูก เห็นไหมคะ ระหว่างภาพในอดีตกับปัจจุบันมันแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนคิดตามค่ะ ในอดีตร้านขายของชำเห็นไหมคะ มันจะเป็นร้านขายของชำแบบนี้ ส่วนปัจจุบันเป็นห้างสรรพสินค้า หรือร้านสะดวกซื้อ ร้านสะดวกซื้อหรือที่เราเรียกว่า เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ อันนี้แหละเรียกว่าร้านสะดวกซื้อนะคะ เห็นความแตกต่างแล้วยังระหว่างอดีตกับปัจจุบัน เห็นแล้วยังลูก อันนี้คือเกี่ยวกับการค้าขายนะคะ ส่วนผู้คนอยู่กันในอดีตนั้นบ้านเรือนของผู้คนอยู่กันไม่หนาแน่นเห็นไหมคะ จะอยู่บ้านเรือนจะปลูกแบบง่ายๆ เห็นไหมคะ ส่วนปัจจุบันบ้านเรือนจะอยู่กันหนาแน่น ใช่ไหมคะ ดูเปรียบเทียบไปพร้อมๆกันค่ะ ถนนหนทางก็เช่นกันค่ะ ดูภาพถนนในอดีตจะเป็นถนนลูกรัง ใช่ไหมคะ หรือเป็นดินใช่ไหม ส่วนภาพทางขวามือภาพปัจจุบันจะเห็นว่าถนนนั้นเป็นถนนคอนกรีตใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ การคมนาคม ขนส่ง ในอดีตจะใช้เกวียนในการขนส่งสินค้า ส่วนปัจจุบันจะใช้รถกระบะขนสินค้าใช่ไหมลูก นอกจากรถกระบะแล้วยังมีรถ10ล้อรถ6ล้อต่างๆนะคะ ในอดีต ชาวนาทำนาใช้ควายไถนาใช่ไหมลูก ใช้ควายในการไถนาคลาดนา ถึงจะได้ปักดำ แต่ปัจจุบันใช้อะไรลูก ใช้รถไถนาใช่ไหมคะ มันทำให้สะดวกรวดเร็วขึ้น ถ้าใช้ควายทำมันก็ช้าใช่ไหมคะ ใช้เวลานาน แต่ถ้าใช้รถไถมันเร็วขึ้น แต่ข้อที่เสียเปรียบก็คือใช้รถไถนั้นมันต้องใช้น้ำมันนะ ต้องมีทุนในการที่จะต้องซื้อน้ำมันนะ แต่ถ้าใช้ควายไม่ต้องได้มีค่าน้ำมัน แต่ว่ามันจะช้ากว่าแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปค่ะ สมัยก่อนจะรีดผ้า นักเรียนดูสิคะดูในภาพ ดูเตารีดค่ะ เตารีดในอดีต เป็นเตารีดถ่าน นะ ถ่านที่เราใช้หุงต้มนี่แหละพอมันแดงแล้วเราก็เอามาคีบใส่ตรงนี้แล้วก็ไปรีดผ้า ถ้ารีดไม่ดีมันหล่นลงมา ตรงรูๆนี่เห็นไหมคะโดนผ้าผ้าก็ไหม้เหมือนกัน แต่ปัจจุบันนี้ไม่ต้องใช้ถ่านแล้วใช้เตารีด ไฟฟ้าแล้วใช่ไหมลูก เตารีดไฟฟ้าถ้าปรับความร้อนปรับอุณหภูมิไม่ได้ ทำให้ร้อนเกินไปมันก็ทำให้ไฟไหม้ได้เหมือนกัน นะคะ แต่ว่ามันจะสะดวกรวดเร็วกว่า เตารีดถ่าน นะคะ ในอดีต เราใช้เตาถ่าน จะนึ่งข้าวทำกับข้าวใช้เตาแบบนี้นะคะ ส่วนปัจจุบัน ใช้เตาแก๊ส หรือเตาไมโครเวฟ บ้านบางคนก็มีไมโครเวฟด้วยนะคะส่วนบางคนก็ยังใช้เตาแบบในอดีตอยู่ก็มีนะคะขึ้นอยู่กับ สภาพทางครอบครัวว่า มีฐานะความเป็นอยู่ แบบไหนนะคะถ้าเรามีฐานะ ความเป็นอยู่ที่ไม่ค่อยดีนักหรือประหยัดก็จะใช้เตาถ่าน แต่ถ้าคนไหนที่ฐานะความเป็นอยู่ทางบ้านเขาดีเขาก็จะเปลี่ยนมาใช้เตาแก๊สหรือเตาไมโครเวฟนะคะ ในอดีตใช้หม้อดินเผา นักเรียนดูภาพหม้อดินเผาค่ะหม้อดินเผานี่ใช้หุงข้าวใช้ทำกับข้าว ปัจจุบันนี้ก็ยังมีหลงเหลือให้ใช้อยู่นะคะอย่างเช่นเวลาร้านที่ก็เปิด เมื่อก่อนที่ยังไม่มีโควิดเนี่ยเขาจะเปิดเป็นจิ้มจุ่มเขาก็ใช้หม้อแบบนี้ นะคะ ส่วนปัจจุบัน ไม่ใช้แล้วหม้อดินเผามันช้านะคะใช้เป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้าแล้วใช่ไหมลูก ในอดีต สิ่งที่จะนำพาให้แสงสว่างสว่างไสวในเวลากลางคืนก็คือตะเกียง พวกเราเกิดไม่ทันตะเกียงใช่ไหมลูกแต่ว่าเวลาไฟดับเราก็ยังได้ใช้อยู่นะบ้านบางบ้านก็ยังมีอยู่นะคะบางบ้านก็ใช้เทียนใช่ไหมคะ <coughs> ในอดีตนั้นใช้ตะเกียงให้ความแสงสว่างในเวลากลางคืน ส่วนปัจจุบันก็จะมาเปลี่ยนเป็นหลอดไฟ ขนาดต่างๆนะคะ ในอดีต เวลาคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ห่างไกลกันคิดถึงกันก็จะใช้วิธีการเขียนจดหมาย ส่วนปัจจุบันเขียนจดหมายไหมคะลูก ปัจจุบันไม่เขียนจดหมายละ ปัจจุบันใช้โทรศัพท์มือถือแล้วใช่ไหมคะ วิดีโอคอลหากัน นั่งอยู่กันคนละจังหวัดอยู่คนละมุมโลก คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานที่ต่างประเทศก็สามารถมองเห็นอยู่ว่ากำลังทำอะไรอยู่ นะคะจะเห็นว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันนั้นมันเจริญมากนะคะเจริญแตกต่างจากอดีตมากนี่คือความแตกต่าง ของอดีตกับปัจจุบันนะคะเรื่องของการสื่อสารนะคะ ของเล่นในอดีต นักเรียนเห็นไหมคะของเล่นในอดีตคืออะไรลูก ม้าก้านกล้วยใช่ไหมคะในอดีตของเล่นก็คือม้าก้านกล้วยนะคะส่วนปัจจุบันเป็นอะไรแล้วลูกเป็นรถบังคับใช่ไหมคะ อันนี้ คือของเล่นของเด็กผู้ชายนะคะม้าก้านกล้วย กับรถบังคับต่างๆทีนี้เรามาดูของเล่นในอดีตของผู้หญิงบ้าง ในอดีตผู้หญิงเขาจะเล่นหมากเก็บ แต่ปัจจุบันเปลี่ยนจากหมากเก็บมาเป็นเล่นตุ๊กตา ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีและการพัฒนาเส้นทางคมนาคมทำให้เกิดความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับอดีตกับ ปัจจุบัน นะคะ วิถีชีวิตของคนในปัจจุบัน บ้านเมืองในปัจจุบันมีความเจริญมากขึ้นส่งผลให้วิถีชีวิตของคนในชุมชนเปลี่ยนแปลงไป ความแตกต่างระหว่างอดีตกับปัจจุบันก็คือ เป็นยังไงคะนักเรียน จากภาพที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปเมื่อกี้นี้ เห็นความแตกต่างระหว่างอดีตกับปัจจุบันหรือยังลูก อดีต คนในอดีตมีการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ส่วนคนในปัจจุบัน ต่างคนต่างอยู่ เพราะต้องทำงานแข่งกับเวลาบางทีบ้านติดกันไม่รู้จักกันไม่เห็นหน้ากันเลยก็มีใช่ไหมลูก เอาละค่ะ ทีนี้มาถึง ใบกิจกรรมกันบ้าง ให้นักเรียนสอบถามผู้ปกครองเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตในอดีตเปรียบเทียบกับปัจจุบันแล้วบันทึกลงในตาราง การดำเนินชีวิต สิ่งของเครื่องใช้ ในอดีตอย่างเช่น ตัวอย่างนะคะตัวหนังสือสีแดงๆนี่คือตัวอย่างนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ในอดีต ใช้คนเกี่ยวข้าว แต่ปัจจุบันใช้รถเกี่ยวข้าว อันนี้คือการเปรียบเทียบให้เห็นระหว่างอดีตกับปัจจุบันนะคะ ส่วนการเดินทาง การเดินทางในอดีตใช้อะไรลูก คุณครูสอนไปแล้ว การเดินทางในอดีตใช้เรือใช่ไหมคะเขียนลงไป ส่วนปัจจุบันใช้รถยนต์หรือรถไฟฟ้า ใช่ไหมคะ การประกอบอาชีพก็เหมือนกัน คนในอดีตประกอบอาชีพเกษตรกรรม หรือการประมงเท่านั้น เกษตรกรรมเช่นทำไร่ทำนาทำสวน ประมงก็คือการจับปลาใช่ไหมลูก แต่ปัจจุบันนี้ มีการประกอบอาชีพที่หลากหลายขึ้น ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เป็นอดีตเราเขียนลงไป สิ่งที่เป็นปัจจุบันเราก็เขียนลงไปค่ะนักเรียน สอบถามผู้ปกครองได้นะคะ ส่วนใบงานที่2ค่ะ ห้ามบ่นว่าเยอะนะคะนักเรียน เพราะว่าคุณครูไม่เร่งรีบอะไรนะคะ อาทิตย์นี้เราอาจจะทำแค่ใบงาน ใบที่1ส่วนใบกิจกรรมที่2ค่อยทำอาทิตย์ต่อไป ค่อยส่งอาทิตย์ต่อไปก็ได้นะคะนักเรียน นะคะ คุณครูไม่เร่ง นะคะ แต่ให้ไว้เพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน นะคะ ถ้าไปให้ทีหลังก็จะต้องได้ส่งคลิปให้ดูใหม่อีก ซึ่งอาจจะทำให้นักเรียนสับสนนะคะ เพราะฉะนั้นจะให้กิจกรรมใบกิจกรรมไว้สองกิจกรรมเลยค่ะ ทำ อาทิตย์นี้ ใบกิจกรรมที่1 ส่วนใบกิจกรรมที่2ทำอาทิตย์หน้าค่ะ นะคะ ใบกิจกรรมที่2คำสั่งให้นักเรียนวาดภาพสภาพแวดล้อมของคนในอดีต แล้วระบายสีให้สวยงาม เข้าใจตามนี้นะคะนักเรียนนะ คุณครูไม่เร่งนะคะ แต่ที่ให้ไว้ทั้งสองใบกิจกรรม เพราะว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน คุณครูบูรณาการเข้ากับวิชาศิลปะด้วยค่ะ หวังว่านักเรียนทุกคนคงทำได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ยากอะไรนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเร่งรีบนะคะ ค่อยๆทำไป นะ เชื่อว่าถ้าเราทำทุกวัน งานมันก็จะไม่เป็นดินพอกหางหมูนะคะ งานของคุณครูมันเป็นวันศุกร์ เรามีเวลาทำเสาร์อาทิตย์ตั้ง2วันนะคะ กิจกรรมที่1ทำเสาร์อาทิตย์นี้ ส่วนใบกิจกรรมที่2ค่อยไปทำเสาร์อาทิตย์หน้าส่งอาทิตย์หน้านะคะนักเรียนนะ สำหรับ กิจกรรมนี้ชั่วโมงนี้เป็นสุดท้ายของวิชาประวัติศาสตร์แล้วค่ะ นะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายของวิชาประวัติศาสตร์ในภาคเรียนนี้ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำค่ะ สวัสดีค่ะ